แค่นี้จะไม่พออะไร
อากาศสดชื่น
ลูกฉันต้องมีพ่อ
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
อยากไปช้อปปิ้งไม่มีเงินเลย ไลฟ์สดก็ไม่ได้ คราวแล้ว อาจารย์เกือบไล่ออก เสียก็ไม่มีเงิน จะกลัวโรคอะไรนักหนา โทรหาเสียอีกคนดีกว่า ฮัลโหลค่ะเสีย
ว่าไงจ๊ะ
ช่วงนี้ว่างไหมคะมาหาหนูหน่อย
ไม่ได้หรอก ช่วงนี้อีแก่ไม่ให้เสียออกบ้านนะ
หนูแล้วเสียจะได้ออกเมื่อไหร่คะเนี่ยหนูรออยู่เนี่ย
ใจเย็นๆนะจ๊ะ อีกไม่นานเกินรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันก็ได้ แค่นี้นะคะ
จ้า
จะกลัวอะไรนักหนากับเมียเนี่ย ลมเสียแล้วฉันจะเอาเงินจากไหนล่ะเนี่ย เจมไง โทรหาเจมดีกว่า ฮัลโหลเจมเขารอที่บ้านนะ คิดถึงจังมาหาหน่อย ค่ะตอนนี้เลย ค่ะ ตัวเองเขาอยากได้รองเท้าใหม่อ่ะ
อืมช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีเงินเลยอะตัวเอง
ตัวเองมีเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้เหรอ มีแค่นี้เองอะตัวเอง ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดีพ่อแม่เราให้ประหยัดเงิน
แค่นี้ก็ได้ แค่นี้จะไม่พออะไร เงินก็ไม่มี คงต้องหาเหยื่อรายใหม่แล้วแหละ เสียเวลาจริงๆเลย เหม็นอะไรอ่ะ นี่ฉีดน้ำหอมเยอะเกินไปเหรอ เฮ้ย นี่เราท้องเหรอเนี่ย จะทำยังไงดีวะเนี่ย แล้วใครเป็นพ่อวะ ทำไงดีล่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่พวกผู้ชายกระจอกเท่านั้น อ๋อพี่เต้ไง
แกร้อน
อ๋อร้อนเหมือนกัน
เนี่ย ถึงแล้วเนี่ยบ้านแพท
เออน่าจะใช่เนาะ แล้วแพทอยู่หรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะ อันนั้นใช่รถแพทไหม
โอ้ยน่าจะใช่งั้นแสดงว่าอยู่
อืมไปเข้าไปเถอะร้อน
ไป อืม
เอาว่าไงเพื่อน
เอ้ย หวัดดีแพท
กว่าจะลงมาเปิด
ๆพี่เต้มาด้วยเหรอ
พี่มาติวให้น้องไง
อ้าว
แก
เข้าไปข้างในดีกว่า
เพื่อนเพื่อนทัก
ไปสิไปข้างในเร็วๆพี่เต้เข้าไปข้างในด้วยกัน
เห็นเราสองคนไหมเนี่ย
อ๋อนั่นน่ะสิ
นั่งนี่ค่ะ มานั่งตรงนี้
เปิดประตูให้แค่ผู้ชาย กับเพื่อนไม่เคยจะเปิด
โห นิดๆหน่อย
อืมแล้ววันนี้เราจะติววิชาอะไรกันดีคะพี่เต้
อันไหนอะ
เดี๋ยวมาต่อในบท
หนังสือแก
ที่พี่สอนไปอาทิตย์ที่แล้วเลยนะ
ๆฉันก็ดูกับพี่เต้ไง
ค่ะ
ไปชิม อืม ดูสิ อืม
พี่จะมาพูดในเรื่องบทนี่นะ cleaning product เป็นเกี่ยวกับพวกของใช้ในห้องน้ำแต่บทนี้มันจะยากหน่อยนะ
อืม
กุ๊กกุ๊กพอได้ไหม
เอ่มกุ๊กกุ๊กไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เลยอะค่ะคือศัพท์มันค่อนข้างยากอะค่ะ
เดี๋ยวพี่สอนเพิ่มเติมให้นะ
ได้ค่ะ
brush แปลว่าแปรง bin bag นี่นะเป็นถุงขยะมันจะอยู่ในจำพวกเดียวกับ cleaning product เพราะว่ามันอยู่ในที่ใช้ในห้องน้ำ
อืมค่ะ
กูลองจำไว้นะ
ได้ค่ะ
glove ต่อไปเป็นถุงมือนะที่ใช้ในห้องน้ำทั่วไปนะครับคอนเทนเนอร์นะตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ air fresher เป็นเกี่ยวกับพวกกิริยาที่บอกว่าอากาศสดชื่น อ้าวแซน มันจะเล่นอยู่เนี่ยตั้งแต่เข้ามาแล้วเนี่ยอยู่ได้แล้ว
หาข้อมูลไม่ได้เล่น ไม่เล่นกันแพท หิวอ่ะที่บ้านมีอะไรกินปะ
มีเดี๋ยวฉันไปเอามาให้
อ่ะฉันไปช่วยไหม
ไม่เป็นไรแกนั่งนี่แหละบ้านฉันฉันจะเอาเองเดี๋ยวมานะคะพี่เต้
ครับครับ
อะไร
ลูกฉันต้องมีพ่อ
แพท
อะไร พี่เต้ทำแบบนี้กับแพทได้ยังไงเนี่ย
พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
พี่ต้องรับผิดชอบหนูนะ
พี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย